สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับที่เข้ามาก่อนหน้าเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับเป็นรถผมเพิ่งไปเก็บรายละเอียดงานสีมาแล้วนะครับมาชมสภาพแล้วก็วันนี้ก็จะมีการลองใช้งาน โฟร์ Wheel นะครับอาจจะมืดนิดนึงต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนะจดทะเบียนปี สองพันหนึ่ง หรือปี สองห้าสี่สี่ สีสันเดิมบางนะครับนี่ครับเดิมบางนะฮะสีสันค่อนข้างสวยนะครับเก็บสีแค่เพียงบางชิ้นนะฮะฝั่งนี้เป็นสีเดิมนะครับ นี่สติกเกอร์นะครับยังเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะครับเพราะสติกเกอร์ตัวนี้ค่อนข้างหาแทบไม่ได้นะครับผมมีบันไดข้างสมบูรณ์แบบ ยางนะฮะยางก็จะเป็นดันลอปนะฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะดอกยางยังเหลือๆยางลายนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า อ่ามันเป็นยางนะฮะ soft นะฮะที่ดอกยางจะไม่สูงมากเกินไปไม่ใช่ดอก เอ ที นะครับผมถ้าเราจะเอาไปลุยโหดๆนะฮะจำเป็นที่จะต้องใส่ยาง เอ ที อันนี้แบบใช้งานถนนทั่วไปนะครับส่วนภาษีคันนี้ก็จะอยู่ที่ หกเจ็ด กันยานะฮะเล่มนะฮะคันนี้กำลังส่งมาไม่เกินสองวันก็น่าจะถึงนะครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับเพราะเพราะว่าลูกค้าบังคับโอนนะครับก็เลยต้องรอโอนก่อนนะครับภายในนะครับเป็นลายไม้แผงประตูฝั่งนี้สวยนะครับนะฮะมีตำหนิเบ้ามือเปิดนิดนึงนะฮะคอนโซลสวยเป็น two-tone นะครับตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมนะฮะลายไม้สวยนะฮะภายในค่อนข้างสวยมากเบาะหุ้มหนังแล้วนะครับผมนะฮะเบาะแคปนี่นะครับผม สวยๆสภาพค่อนข้าง น่าใช้นะครับท่านใดที่หาอยู่คันนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วน เอกสารหน้าเล่มนะฮะมาดูก่อนคันนี้ปีสี่สี่นะครับสองห้าสี่สี่เครื่องยนต์สองสี่เก้าสี่ก็คือ สองพันห้าร้อย นั่นเองหนึ่งร้อยสิบแรงม้าค่อนข้างแรงม้าเยอะมากนะครับ book service ในเรื่องของการใช้งานก็จะมีอยู่นะครับผมนะฮะซึ่ง ตัวนี้ ถ้าเป็นรถประมาณนี้หายากนะครับผมนะฮะเพราะว่าส่วนมากที่เคยเจอแม้จะรถเดิมสวยเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเจอคู่มือนะครับผมนะส่วนความเดิมนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมอันนี้ไม่ต้องตกใจว่าเขาทำไมติดกาวเพราะรถตัวเก่าฝ้าหลังคาจะเป็นหนังดึงแบบนี้ มันก็จะ ดึงมาติดตรงนี้แล้วก็ต้องมีติดกาวนะครับผมนะฮะนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมรถไม่มีชนหนักไม่มีความเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ครถรุ่นเก่าจะค่อนข้างชัดเจนมากกว่ารถรุ่นใหม่นะครับนะฮะเพราะเทคโนโลยีแต่ก่อนอาจจะมีความแตกต่างอย่างเช่นชัดทรงชัดซีต่างๆก็จะค่อนข้างเหล็กหนากว่าเดิมเพราะเทคโนโลยีแต่ก่อนอาจจะไม่ทันสมัยเท่ากับทุกวันนี้นะครับผมพอ มันทันสมัยขึ้นเหล็กมีการชุบที่ดีขึ้นอะไรต่างๆมันก็จะค่อนข้าง น้อยลงบางลงต่างๆนะฮะ นี่ครับสีสันบางๆนะฮะ คิ้วล้อสวยนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแชสซีสวยนะครับกันชนท้ายเดิมโรงงานนะฮะอาจจะมีลักยิ้มบ้างในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นิดนึงนะฮะ นี่ครับ ฝาท้ายเราจะการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมอันเก่าไม่ดีเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับแม็กไลเนอร์สวยนะครับผมไม่มีจอติดคอกนะฮะเม็ดอาร์คท้ายเดิมนะฮะเม็ดอาร์คท้ายค่อนข้างเดิมชายท้ายสวยนะครับเม็ดอาร์คฝั่งนู้นก็เดิมนะฮะเก็บสีให้สวยๆสำหรับคันนี้รายละเอียดริ้วรอยนะครับก็ น้อยนะฮะนี่ครับเดี๋ยวจะมืดก่อนเดี๋ยวเราจะไปเร็วนิดนึงเดี๋ยวเราพาลอง โฟร์ wheel นะครับนี่ครับคิ้วล้อไม่มีริ้วรอยนะครับสีสันสวยคิ้วล้อเก็บสีให้แล้วนะครับ ส่วนฝั่งคนขับนะครับนะฮะพวงมาลัยนะฮะก็หุ้มให้นะครับก็ จะมีสึกหรอบ้างเพราะว่านิสสันนะครับการใช้งานพวกพวงมาลัยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุกคันที่ผมซื้อมาจำเป็นที่จะต้องได้หุ้มทุกคันเลยนะครับผมนะฮะส่วนกุญแจค่อนข้างให้มาเยอะมีกุญแจรีโมทแต่น่าจะใช้ไม่ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีกุญแจล็อกเทคด้วยนะครับของ ล็อกกันขโมยให้มาด้วยนะครับนะฮะอ่ะไปดูห้องเครื่องนะครับเร็วนิดนึงเดี๋ยวไม่ทันส่วนความเดิมฝั่งนี้เดิมเหมือนกันนะครับผมนะฮะรถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะฮะรับประกันเลยไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะฮะ นะฮะขอใส่ก่อนแป๊บนึงนะฮะก็ ถ่ายคลิปบ่อยนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกวันนี้ก็จะได้เจอกันนานๆทีว่า รถมือสองขอนแก่นคือใครนะฮะก็คือผมเองนะฮะส่วนมากผมจะถ่ายเองแล้วมันก็ไม่ได้เห็นผมเลยนะฮะต้องขออภัยลูกค้าด้วยฝากระโปรงค่อนข้างสวยบางนะครับผมนะฮะดูห้องเครื่องกันนะฮะห้องเครื่องโคตรสวยสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าโคตรสวยเลยนะครับเพจเดิมหมุดเดิมอยู่ครบหมดแก้มเดิมไม่แกะนะฮะฝากระโปรงไม่เคยแกะสักตัวนะครับนี่แก้ม ไม่มีรอยขันไม่มีขยับนะฮะคานหน้าเดิมไฟหน้าแท้นะครับ นี่คานหน้าเดิมสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเลขคานอยู่ครบช่องไฟตรงนะครับ นะฮะ แก้มนะฮะไม่ขยับเช่นกัน ซุ้มซอกเดิมนะครับฝากระโปรงเดิม กันความร้อนไม่ต้องถามนะฮะเพราะรุ่นนี้ไม่มีกันความร้อนนะครับถ้ามีกันความร้อนริ้วรอยกิ๊บต้องมีนะครับผมนะฮะข้อควรระวังทุกอย่างยังอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบคานพวกฝากระโปรงซีลเดิมหมดนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล รหัสเครื่อง ที ดี สองห้า นะครับ เป็นตัวที่มีอินเตอร์เทอร์โบจากโรงงานนะครับเขาบอกว่าเครื่องตัวนี้สามารถรับแรงของ boost เทอร์โบได้นะครับเขาก็เลยเอาเครื่องตัวนี้มาทำนะฮะนี่นะครับผมเทอร์โบจากโรงงานทุกอย่างเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับสังเกตจากเทอร์โบนะครับก็จะเป็นยี่ห้อฮิตาชินะครับผม นะ ตัวนิสสันก็จะเป็นยี่ห้อฮิตาชินะครับแล้วก็แบตก็จะเป็นยูอาซ่านะครับแบตดีนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้แล้วคันนี้นะครับบอกเลยว่าขับดีมากอัตราเร่งดีมากนะฮะ ขับโคตรดีนะครับช่วงล่างดีนะฮะซื้อไปนะครับก็เอาไปใช้อย่างเดียวนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเราก็รอนะครับให้หัวเผาทำงานแล้วก็ตัดแล้วก็สตาร์ทนะครับ นี่ครับสตาร์ทติดไม่ยากนะครับผม ติดง่ายแล้วก็วิ่งดีนะฮะ รถตัวนี้วิ่งดีถามว่ารอบเครื่องมันสูงไหมรถ โฟร์ wheel อัตราทดมันสูงกว่านะครับก็จะค่อนข้างรอบสูงกว่านิดนึงดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะครับอันนี้เราวิ่งมาแล้วนะครับผมนะร้อนมากแล้วนะฮะนี่นะครับผม ไม่มีไอนะครับเพราะว่าที่นี่เรามาวิ่งถ่ายหาพื้นที่ถ่ายนะครับดูหม้อน้ำหม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำโรงงานนะครับผมนะฮะ ดูหม้อน้ำหน่อยนะครับก็ร้อนมากอันนี้ร้อนมากเพราะว่าวิ่งมาก็ เจ็ดแปด กิโลนะฮะหรือเป็นสิบกิโลด้วยซ้ำนะครับอันนี้รอนิดนึงนะฮะ ถ้านะครับไม่เชี่ยวชาญไม่ควรที่จะเปิดเพราะมันค่อนข้างอันตรายขนาดผมยังยัง ต้องระมัดระวังมากนะฮะนี่ครับน้ำไม่ดันนะฮะไม่มีฟองอากาศแต่กระเด้งตามเครื่องยนต์สั่นแค่นั้นอันนี้ไม่ต้องตกใจถ้าน้ำดันมันจะดันขึ้นมาจนหมดแล้วก็ดันออกดันออกค่อนข้างเยอะอันนี้กระเด้งตามรอบเครื่องเฉยๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมเบิ้ลนะฮะโอ้สายคันเร่งค่อนข้างอยู่ใน นี่ครับผมจะต้องเบิ้ลแบบนี้นะครับถ้าเห็นน้ำกระเด้ง นะนี่ครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับน้ำไม่ดันอย่างแน่นอนเครื่องยนต์ค่อนข้างเทพนะสำหรับคันนี้ นะเครื่องยนต์ดีมากเล่มเอกสารนะฮะกำลังส่งมานะครับผมนะฮะโอนออกจากลูกค้าเรียบร้อยแล้วกำลังส่งมาไม่เกินสองวันสามวันน่าจะถึงนะครับ นะฮะไม่ไม่เกิน สองสาม วันถึงแน่นอน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปลอง test โฟร์ wheel ดูเพราะว่าวันนั้นไม่ได้ลอง test นะครับมานะฮะส่วนตำหนินะครับลืมบอกไปมีตำหนิตรงนี้นิดนึง โครเมียมนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับรถคันนี้ใครไปเอาไปใช้นะครับสวยนะครับใช้งานยาวๆนะครับ อ่านะครับผมขอรัดเข็มขัดก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะลองใช้งาน โฟร์ wheel ให้ชมนะฮะ นะฮะก็จะรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยก่อนพื้นที่ก็จะตามที่เห็นนะครับอาจจะไม่ได้ลุยโหดมากเพราะรถเป็น standard ล้อก็เป็นล้อเดิมนะครับผมเข้า โฟร์ wheel ก่อนนะครับจะเข้า สี่ low นะครับ สี่ low นะครับถ้า สี่ high มันสามารถดึงมาได้เลยส่วน สี่ low จำเป็นที่จะต้อง กดนะฮะกดก่อนนะครับผมนะฮะ จะต้องกดก่อนนะฮะกดก่อนก็คือ กดคันเกียร์นะครับผมนะฮะเอา นะฮะลืมปลดเกียร์นะครับขออภัยด้วย นะฮะเราจำเป็นที่จะต้องนะครับ กดลงมานะครับอันนี้ไม่มี free lock นะฮะอันนี้ต่อตรงนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวรถ มี free lock หรือเปล่าไม่มีนะฮะ น่าจะจำผิดคันนะฮะอันนั้นน่าจะเป็นของ Toyota หรือ Ford นะฮะ อ่านะครับ สี่ low ไฟโชว์แล้วนะครับเข้าเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ ขอรัดเข็มขัดก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับรถจะค่อนข้างช้านะครับผมนะ นะฮะจะค่อนข้างช้าส่วนเข็มขัดนิรภัยของนิสสันนะฮะต้องต้องจอดอยู่นิ่งนะฮะถึงจะเข้าได้ นี่นะครับ อันนี้ลงไม่ยากรถอะไรก็ลงได้นะครับแต่ว่าเวลาขึ้นนะครับบางทีเดี๋ยวผมจะลองใช้นะครับให้รู้ว่ามันเข้าไหมส่วนนะครับเข้าได้เข้าไม่ได้นะครับ มันจะได้รู้ว่าล้อหน้าปั่นไหมนะครับส่วนนะครับ การที่จะเทคเอาขึ้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเร็วเดี๋ยวผมดูเรื่องของหน้ารถมันจะมีชนไหมนะครับผมนะฮะ ดูหน้ารถก่อนนะครับผมนะฮะ ขอดูหน้ารถก่อนว่ามีติดไหมนะครับถ้าติดมันก็จะนะฮะ พอได้นะครับพอเราจะขึ้นเอียงๆเพราะว่าพื้นที่นะครับ เราต้องดูด้วยไม่งั้นรถเราก็จะมีความเสียหายนะครับเดี๋ยวผมถอยขึ้นในจุดที่เอียงนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะปั่นให้ดูก่อนนะครับว่าล้อมันทำงานจริงนะครับแล้วค่อยใช้ นะฮะ ความเร็วช่วยนะฮะก็จะเป็น สี่ low นะครับแล้วก็ บวกด้วย นะครับ ประมาณสักเกียร์สองนะครับผมนะลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมถอยใหม่พื้นที่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำให้รถตัวรถเสียหายนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวลองใหม่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นแบบเอียงๆก่อนขึ้นให้ดูก่อนนะครับว่าล้อมันทำงานไหมนะครับ อยากให้รู้ก่อนว่าว่าล้อมันทำงานไหมนะครับอันนี้อันนี้ปล่อยคลัตช์ขึ้นให้ดูก่อนนะครับ โหนี้มันก็ขึ้นง่ายเกินนะครับผมนะฮะ อันนี้ง่ายเกิน นะฮะ นะ ก็เดี๋ยวลองพอขึ้นประมาณนี้เดี๋ยวเราลองกดคันเร่งดูนะครับ ผมอยากให้ดูล้อหน้านะครับว่ากดไหมนะฮะลองดูล้อซ้ายล้อขวานะครับ นะฮะลองดูล้อสองฝั่งดูว่าล้อมันจะปั่นไหมเพราะว่าพวกนี้จะไม่ใช่ติดนะครับ นะฮะจะไม่ใช่ติด นี่ครับก็สามารถขึ้นได้นะครับนะฮะขึ้นได้นะครับพื้นที่ ก็ไม่ใช่ว่า นะฮะ พื้นที่นะครับขอดับรถก่อนแล้วกันนะฮะพื้นที่ไม่ใช่ว่าโหดเกินไปนะครับแต่บอกได้เลยว่า รถขับสองทั่วไป ขึ้นไม่ได้แน่นอนถ้าคุณไม่ใส่ความเร็วมาแต่ไกลนะครับถ้าค่อยๆขึ้นแบบนี้ อันนี้ขนาดเป็นยางที่ไม่ใช่ยาง เอ ที นะครับเป็นยางธรรมดาดอกยางที่แบบใช้งานถนนคอนกรีตลาดยางทั่วไปนะครับก็สามารถขึ้นได้นะครับนะก็ค่อนข้างแรงเพราะเครื่องยนต์เขาก็ค่อนข้างแรงเพลาเขาค่อนข้างใหญ่นะครับผมถึงแม้จะไม่ใช่เต็ดก็สามารถขึ้นได้ก็ถือว่าโอเคนะครับส่วนราคานะครับอยากได้กำลังที่ดีกว่านี้อยากได้การใช้งานที่ ไปได้ง่ายกว่านี้นะครับใช้ยาง เอ ที หรือยางมัทเลนนะครับจะได้ประสิทธิภาพมากกว่านี้ส่วนท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับผมนะฮะฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่างฟรีจัดส่งนะฮะสองร้อยกิโลเมตรเอาไปราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เราเก็บรายละเอียดสีให้แล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเปลี่ยนของเหลวให้ห้าอย่าง แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสองร้อยกิโลเมตรนะฮะรอเล่มอีกประมาณสองวันก็น่าจะถึงนะครับสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับอยากดูรถตัวจริงคันนี้รบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดติดจอง ผมก็จะให้ท่านมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือพิมพ์นะเข้าไปใน Google Map นะครับว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านมีใน Google Map นะครับผมแต่ลูกค้าต้องโทรนัดก่อนส่วนลูกค้าที่ไม่มีเวลามานะฮะแล้วก็ไว้ใจในทางผมนะครับอยากให้จัดส่งโดยการมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทส่วนที่เหลือนะฮะก็สามารถรอรับที่หน้าบ้านท่านได้เลยไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรส่งฟรีถ้าเกินนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผมนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ทดสอบให้ดูในเรื่องของการใช้งาน โฟร์ Wheel ส่วนการขับขี่ขับขี่ดีมากคันนี้นะครับผมเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่สละเวลามาดูนะครับได้มาดูได้มากดไลค์ได้มากดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆที่ทำให้เต็นท์เล็กๆเรามีมาในวันนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ เอฟ ซี